สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดจัดโครงการ รณรงค์ทำประมงปลอดภัยหรือกนอ.สัญจรประจำปี 2567 วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อให้ความรู้แก่กลุ่มประมงเรือเล็กพื้นบ้านเกี่ยวกับระเบียบหลักเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนและการต่อใบอนุญาตใช้เรือการทำประมงตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยชี้แจงพื้นที่การทำประมงในน่านน้ำไทยร่องน้ำและพื้นที่ทิ้งสมอการให้ความช่วยเหลือกรณีเกิดภัยพิบัติและกฎหมายการทำประมงช่องทางการประสานงานขอความช่วยเหลือกรณีประสบเหตุทางทะเล โดยมีหน่วยงานกรมประมงศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลระยองสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองเป็นวิทยากรหลักในการให้ความรู้กับชาวประมง โครงการรณรงค์ทำประมงปลอดภัยหรือกนอ.สัญจรประจำปี 2567 ดำเนินการจำนวน 11 ครั้งในพื้นที่ดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 23 ธันวาคม 2567 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงตากวนอ่าวประดู่โดยมีบริษัท NP Marine จำกัดร่วมให้ความรู้กับชาวประมงเรื่องโรคความดันโลหิตสูง ครั้งที่ 2 วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มอนุรักษ์ประมงสามัคคีบ้านพลาโดยมีบริษัท NFC จำกัดมหาชนร่วมให้ความรู้กับชาวประมงเรื่องการใช้เสื้อชูชีพ ครั้งที่ 3 วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็กหาดสุชาดา โดยมีบริษัทไทยแท้งเทอร์มินอลจำกัดให้ความรู้กับชาวประมงเรื่องการใช้เสื้อชูชีพช่วยพยุงตัว ครั้งที่ 4 วันที่ 7 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็กหาดแสงเงินโดยมีบริษัท PTT แท้งเทอร์มินอลจำกัดร่วมกิจกรรมให้ความรู้กับชาวประมงเกี่ยวกับสารเคมีในสถานประกอบการและชีวิตประจำวัน ครั้งที่ 5 วันที่ 8 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็กหาดพยูนโดยมีบริษัท BLCP Power จำกัดให้ความรู้กับชาวประมงในหัวข้อ Network การลดขยะในทะเลโดยการนำอวนมาประดิษฐ์เป็นกระเป๋าซึ่งสามารถใช้งานได้จริงและสามารถสร้างรายได้ให้กับอาชีพประมงอีกทางหนึ่งด้วย ครั้งที่ 6 วันที่ 13 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็ก หาดพาลาบ้านพาลา โดยมีบริษัทระยองเทอร์มินอลจำกัด และบริษัทมาบตาพุดแท้งเทอร์มินอลจำกัด ร่วมกิจกรรมให้ความรู้กับชาวประมง ด้านสุขภาพเกี่ยวกับโรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด ซึ่งถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวสำหรับอาชีพประมง ครั้งที่ 7 วันที่ 14 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็ก9ยอด โดยมีบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ร่วมกิจกรรมให้ความรู้กับชาวประมงเรื่อง ฝุ่น PM 2.5 และสารเคมีในครัวเรือน ครั้งที่ 8 วันที่ 15 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็กบ้านตากวน โดยมีบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชน ร่วมกิจกรรมให้ความรู้กับชาวประมง เกี่ยวกับสารเคมีใกล้ตัว ครั้งที่ 9 วันที่ 20 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็ก หาดพาลา อู่ตะเภาสามัคคี โดยมีบริษัท Global Power Synergy จำกัด ร่วมกิจกรรมให้ความรู้และฝึกปฏิบัติการทำ CPR คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ใช้ฟื้นคืนชีพผู้ที่หยุดหายใจ หรือหัวใจหยุดเต้นกลับมามีชีพจรดังเดิม ครั้งที่ 10 วันที่ 21 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็ก บ้านหนองแฟบ โดยมีบริษัท SC Management จำกัด ร่วมกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการเดินเรืออย่างปลอดภัย ครั้งที่ 11 วันที่ 22 มกราคม 2568 ลงพื้นที่ดำเนินโครงการณกลุ่มประมงเรือเล็กปากคลองตากวน โดยมีบริษัท PTT LNG จำกัด ร่วมกิจกรรมให้ความรู้เรื่อง ป้ายลักษณะสารเคมี และสารเคมีในครัวเรือน ณ ร้านเจ๊จิ๋มซีฟู้ด สำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้โครงการรณรงค์ทำประมงปลอดภัยหรือกนอ.สัญจรประจำปี 2567 สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี